เป็นดิฉันเอาอะคือเสียง
สบายดีสบายดีพี่น้อง
ฉันสิว่าเอารถเหยียบ
มื้อนี้คอยกา
มืดเด้อเฮ้ย
มาน่ะ
ลงมาพี่
บ่
อาจารย์อ่ะบ่ลง
มื้อนี้คอยกามาหน้า <laughs> ข่อยมาหอนบานหันบ้านนี่แหละกะแจงมาเนี่ยข่อยก็มาหน้ามามามาหน้าก็หลายคนดู บ่ได้มาเผากาดออกมาซื่อๆเพราะว่าสิไปหาคุดมันหั่นแหละแต่ก็มาเบิ่งร้านน้อยน้ำใหญ่เด้เด้ พระอะไรจักเดือนได้แต่บ่เดือนหนึ่ง
ยัง
ยังบ่ทันถึงเดือนค่ะหูซึกว่าใหญ่ขึ้นแล้ว
เดือนสองหามือ
มากับสาวเสือน้ำแล้วก็สาวคำพันธ์หันพากันนั่งเล่นอยู่เตียงค่ะ หันร้านหน่อยนอนในอูเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
บ่มากับข่อยบ่
บ่วะ
ใกล้สิตื่นแล้ว
นี่ก็อยู่เที่ยงหน้าพี่น้องเอ้ยก็หูซึกว่าลมเย็น นี่ร้านหน่อยกะ ก็แออีแล้วใหญ่เติบเลย
ไม่เป็นไรกดกล้องแล้วนั่นล่ะ
เบิ่งเบิ่งจะให้เบิ่งร้านหน่อยก่อนนี่ นาแรงหุ่นหุ่นอยู่เอามานอนเทียงเพิ่นมานอนเทียงนี่ก็ได้ออกกำไม่ได้ช่องเสมอแล้วก็พากันหอบมานอนอยู่เทียงนาเนี่ย ข้าวเพิ่นมาไหวเทียงก็บ่ได้เอาเพิ่นไว้ในบ้านดอก
ข่อยนี่บ่ได้มานำบ่
นี่กะสิสาวสื่อกับสาวคำผันเพิ่นกะ นอนลินเกมบ่เรื่อยอิหยังสักอย่างเพิ่นนี่แหละก็ ก็ตามภาษาผู้สาวเพิ่นหั่นแหละเออเพิ่นก็สิคุยผู้บ่าวผู้แพ้วเพิ่นหั่นแหละ
คนแซดน้ำนะ
ท่านนางก็คนผีบานั่งอยู่เทิงฮะ คน เสือแดงๆฮะบ่ค่อยเต็มปานใดดอก
ไปรีวิวหมักน้ำเลยไหม
นี่ก็อยู่เที่ยงไห้เที่ยงหน้าก็ของปลูกนี่ก็ ก็ใหญ่เลยแหละพี่น้องเอ้ยนี่มันเป็นหลอกเบิดอ่ะ
บ้านอาทิตย์เดียว
ขึ้นมากฟูมากมาก
นี่หลอกมันเดี๋ยวสิ หมักน้ำได้เลยเนาะเออซื้อมันหมักน้ำ ปลูกไว้เวลายามหน้าน่ะขึ้นจากลำหน้าแล้วฮะกะ เล็ดเล็ดอามาเฮ็ด ต้มก็ได้หรือว่าเฮ็ดแกงก็ได้ นี่มันเป็นหมากล่ะ นี่มันยังบ่ทันใหญ่ปานใดได้มันยังน้อยๆหนึงเดี๋ยวบัดมันใหญ่มันก็สิใหญ่กว่านี้หมากอันนี้มันสิใหญ่ๆยาวๆหรอกเออ นี่หมากมันก็สิประมาณนี้
มาแล้วมาท่วงนะบ่กินจีนก็ได้บ่กินข้าว ให้หมู่เว้าดังคืน
นี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ บรรยากาศอยู่เที่ยงนาพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยมาอยู่เลยเด้เพิ่นเลยลุงกับป้าเพิ่นก็
เว้าดังขึ้นนะ
พากันมานอนได้ประมาณ ทิศหนึ่งสองทิศได้แหล้วว่าครั้งแรกว่าสิมานอน อ่าลำหน้าหั่นแหละเพราะกากันยาวแล้วแล้วฝนมันบ่ตกจักเทื่อพี่น้องบางทีลิ้นนี่แห้งแห้ง พอฝนมันบ่ตกว่าสิไหลลำหน้าแล้วมันก็บ่ได้ลำ บ่ได้ตกเป็นทีสองตีทิศอากาศกันยาวเริ่มดินก็แตกเหือบบ่แล้วเนี่ย ก็ได้ บ่ทันได้ลำ ใบไทยสั่งกันเอามาถิ่มกองกันอยู่ สิเฮ็ดหยังก็พอสิได้พอแดดฝนบ่มีแหละมัน มันแหลดนะอิหยังก็ตายเบิดอ่ะ
ทอมนึงนะทอมทอมทอม งานกัน
เราจะกำพันไปทำงานกรุงเทพแล้วเนี่ยด้วยนะ
เป็ดไก่ก็ออกมาหน้าเบิดได้แหละนี่
เฮ้ยตามเรากำพันกับเจ้าเชิญจะไปกรุงเทพ
นี่นี่นี่เป็ดไก่ก็
เดี๋ยวให้อัน
ค้นมาให้มาหน้าเบิดแล้ว
เที่ยเอาไป
ไม่ต้องมารีวิวนะคะ
บ่อยากเขาเปียกนะ
นี่กับผู้สาวสองสาวเพิ่น เพิ่นนอนคุยกับผู้บ่าว
รอเบิ่ง
สาวเสือกับสาวคำพัน
เบิ่งเบิ่งสิสิให้แชทนี่สิให้เบิ่งแชท
ตาโอดได้ฮะเนาะ
นี่เพิ่นคุยกับผู้บ่าวเพิ่นเซย
ตาโอดได้ฮะ
สาวคำพัน
บ่มีไฟแชทน้ำบ่มีไฟแชทน้ำจักเม็ด
เลยสิ
เพิ่นว่าบ่มีผู้ใดแซดนำเพิ่นว่าที่จริงแล้ว
เขาว่านะ
อย่าเชื่อฮะ
แต่ละมือนะ
จริงพูดจริง
แจ้งตาละแม่นเห็น
นี่ร้านหน่อยนี่กำลังไหลเศร้า
แจ้งตาละแม่นเห็น
เศร้าหามือร้านหน่อยเนี่ยยังบ่ทันถึงเลือนสำรอง
ให้คน เล่นรถมาในนี่นะ
กำลังไหลเศร้าไปวัน
รับอ้วนนะบริยาน
รอไป
ตาโอนนะ เขาเอาดูว่าไทยหน้าในนี่เด้คนมาเขาเอาดูเด้
ท่านน่ะก็สิเป็นขอกงัวพี่น้องเพราะว่าเลี้ยงนี่เพิ่นให้เลี้ยงงัวแหละเพิ่นบ่ให้ปล่อยถ้าผู้ใดปล่อยเพิ่นก็
เขา เขาเห็นรถอยู่พุ่นหันย่างไปโต๊ะขออ้อมเลยจะเข้าไปด้วยนะ
พอบ้านเพิ่นประกาศว่า ว่าให้เลี้ยงงัวพี่น้องถ้าไผบ่เลี้ยงเพิ่นก็ สิอันนั้นเด้อยากกินกากินหมูเพื่อนหั่นนะ เพิ่นก็เลยให้เลี้ยงหั่นก็เลยเฮ็ดของงัวอยู่หน้าเนี่ยอันนี้ นี่ก็สิเป็นของงัวอยู่หน้า ขี้ขานได้งัวเมื่อบานแหละ ของงัวเนี่ยก็กำลังซื้อทางกะสีมามุงพี่น้อง นี่เพื่อบ่ให้ไปเวลามาฝนตกหยานงัวมัน หยานงัวมันตากฝนแล้วมันสิ บ่สบายหั่นนะก็เลยเฮ็ดอันนี้ให้มุงให้มาแหละปกติแล้วก็สิไล่เมื่อบานพุ่นแหละเนี่ย ก็สิไล่เมื่อนอนอยู่บ้านแล้วก็เลย มามันหยาก็เลยมาเฮ็ดของงัวอยู่นี่ อยู่ข้างๆเถียงนี่นี่ แค่นี้ก็สิเป็นของงัวเฮ็ดใส่ในจำปวกจำโพดกำลังมุงแหละเบิ่งสองสามวันนี่แหละเออแต่เวลาค่ำๆมากก็ไล่งัวเข้าไว้ในนี่ ก็นี่แหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาเฮากะ เพราะว่าฝนบ่ตกมันก็เลยบ่เป็นตาอยู่เพราะปานใดนี่ ถ้าว่าฝนมันตกสั่งก็เป็นตาอยู่หยอกนอนไร่นอนนาก็เป็นตาอยู่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยข้อยก็ถ่ายให้เบิ่งเบิ่งหน้าข้อยก็ลำแห้ง มาให้เบิ่งอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าแหละบ่ได้ไปถ่ายทั้งหลายกะ ข้อยก็บ่ได้ตอบคอมเมนต์มานี่ก็หลาย หลายมื้อแหละพี่น้องเอ้ยก็ ขอโทษขออภัยนำหลายๆเพราะเมื่อบานบ่ค่อยมีเวลา เมื่อบานก็สนหลายเมื่อเกิดเป็นทิศพุ่นแหละก็บ่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์ให้พี่น้อง ก็เดี๋ยวข่อยก็มาบ้านแหละมา มาบ้านย่าแหละเดี๋ยวข้อยก็สิค่อยตอบคอมเมนต์ไปทีละน้อยเนาะ นี่ก็ข้อยก็มาถ่ายมารีวิวให้เบิ่งก็โอเคเลยเนาะพี่น้อง
ได้ค่อยแน่
<laughs> เนี่ยใช่ไหม นี่เต่ารู้ เต่าบ่ได้ใส่นะเต่ามันรู้เลย
ได้ค่อยแน่ เจ้าให้ก่อยหัน แม่นบ่
นี่ก็บ่าวโอลี
อย่าโทษเด็กเลย
เพื่อน นั่งอยู่เถียงนา
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับอยู่กับผมบ่าวโอลิแคน
นั่งไว้บ่มีเวียก
Channel ครับผม
ทำไมป๋าโต
ปกติผมจะไม่ค่อยปะโตนะครับผม วันนี้ผมขอปะโตหน่อยหนึ่งนะครับผมวันนี้เพราะว่า
อย่าไป โทษเด็ก เลยฮ่าฮ่า
คุณน้องน้ำเซลชี <coughs> คุณน้องน้ำสาวลาวให้ผมนะครับให้ผมว่าวดังไถ่คืนนี้แล้วก็ยังไม่ปาก
เราเมื่อบ้านมาวันนี้ตัดผมแล้ว
แล้วก็ไม่กินข้าวกินน้ำนะครับ ผมอิโตนมากเลย แล้วผมก็หนีไปอยู่ตาก้าแล้วก็กินข้าวผู้เดียวนะ ใช่ไหม
เอาฝากลืมฝากกดไลค์ให้นะ
เสียงลูกเสียง
ถ้าชอบคลิป นี่หรือว่าไม่ชอบก็ได้นะครับผมแต่ว่าต้องกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมไม่ชอบก็กด
มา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  ไม่เอามา กินปูแล้วจังนอนมา
ชอบก็กดนะครับผมโอเคนะครับผมขอบคุณนะครับบ๊ายบาย